สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านช่างปี่นะครับผมจะมาเรียนรู้แบบ
เป็นสะใภ้เขมร ต้องทำเป็นนะคะ มีใครสะใภ้ลาวคะ
สีซอยังไงนะครับ
การสีซอยังไง
โอ
อันนี้พี่อะไรนะครับ
ชื่อรุ่งนรินทร์ครับ
้สะใภ้ลาวลองแล้วค่ะ
พี่รุ่งนรินทร์นะครับพี่รุ่งนรินทร์จะมาสอนเรานะว่าสอน
อันซะ ในช่วง
สอนการ ทักษะการจับซอเนาะอันดับ
สีซอ
ประเพณีแซนดงตาต่างๆนะคะก็จะเป็นหนึ่งใน
แรกจับมาอย่างนี้จับมาแล้วก็เอานิ้วนาง นิ้ว
ของสำคัญเนาะเป็นหนึ่งในเครื่องเส้นไหว้
ชี้กลาง ชี้กลางนะชี้
กลาง
นิ้วกลางนิ้วกลางสอดตรงนี้
ขนมข้าวต้มอันซอมโด
ครับ
สอดตรงนี้จ้ะ
งนะคะ เพราะฉะนั้น
นิ้วกลางสอดตรงนี้ให้มันกระชับอย่างนี้ให้มันอยู่
วันนี้พี่ประภาบอกว่า นอกจากจะ
ครับ
ประมาณนี้
ทำ eco print นะคะปั๊มเสื้อ
แล้วก็เริ่มสีก็คือสายในก่อนเนาะสายใน
พิมพ์ลายเป็นของตัวเองแล้ว
นี่อันนี้นี่ตัวนี้จะเป็นรัดอกนี่เรียกรัดอกนะ
ทำอันซอมโดงกินได้แล้วก็หิ้วกลับไปฝากแฟน
อ๋อรัดอก
ตำแหน่งที่จะวางโน้ตนี่จะอยู่ข้างล่างรัดอกนิดหนึ่ง
ได้นะ
แล้วก็ อันนี้สายในสายใน
ได้กินกี่โมง
จะอยู่ฝั่งเรานี่
ครับ
พยายามเอ็นมานี่คือสายในต่อไปสายนอก
ตอน
นี่สายนอก
นี้หม้อต้มน้ำเดือดๆแล้วนะคะ พอมัดเสร็จปุ๊บเอาไปหย่อนใส่หม้อได้เลย
สายนอกจะเป็น สายนอกจะเป็นเร เรอันนี้เรสาย
เร
นี่แหละค่ะเบื้องหลังอันซอม
เป็นเรเสียงเร
สายนอกเป็นเรสายใน
โดงนะคะ
เป็นเร
เป็นอะไรครับ
สายในเป็นซอน
เราอาจจะเห็นที่ตลาดเขียวเนาะ
อะไรเป็นซอน
ซอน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 
สั้นบ้างยาวบ้างผอมบ้างอ้วนบ้างนะคะ
เรซอน เรอันดับแรกทำได้ซอน
กรรมวิธีการผลิต
ครับ
เรก่อนพอซอนเรต่อไปไล่เสียง
ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่
ไล่เสียงก็มีสายในก็
คนรุ่นแม่เราใช่ไหมคะที่ทำ
ซอน ลาที
พอรุ่นเด็กๆเนี่ยก็
โด ซอน
เอาใบตองละเริ่มยากละ
ลา ที โด
นะคะ
นี่ให้ได้มานี่
แต่วันนี้มาที่ช่างปี่เรานะคะ
ซอนซอนซอนลาที
ก็ถือว่า
โดซอน
ท่านได้ลงมือปฏิบัติด้วยเนาะ
ลาทีโดใช้ 3 นิ้ว
แล้วก็ได้ทาน
3 นิ้ว
ฝีมือตัวเองด้วย
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง แรกๆจะเป็น สายเปล่านี่ก็จะเป็นสอน
ซอน
พอเริ่ม
ก็เป็น
นิ้วชี้ไปก็
ฐานแรกนะคะที่อยากให้ทุกท่านได้
ซอนลาทีโดซอนลาทีโดเอาต่อไปสายนอกสายนอกเร
เรียนค่ะ
ครับ
สายนอกจะใช้สายนอกจะใช้สายนอกจะใช้4 นิ้ว
ต้องบอกว่าสู้ๆค่ะ
ซอน เร เรมีฟาซอนลาเรมีฟาซอนลา
อันซอมโดงค่ะ
เร เรเร
ข้าวต้มใบ
เรมีฟาซอนลา
มะพร้าว ใช่ค่ะภาษาเขมรก็คืออันซอมโดง
เรมีฟาซอนลาสายในมั่ง
ข้าวต้มหางยาวก็ได้อันซอมโดงก็ได้ภาษาเขมรนะคะ
ซอนซอนซอน ซอนลาทีโดซอนลาทีโดสายนอก
อันนี้อ้วนไปค่ะอาจารย์คะ
เร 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 เรมีฟาซอนลา
ค่ะ พออ้วนปุ๊บจะมัดยากค่ะ
เรมีฟาซอนลา แค่นี้ก่อนครับผม
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ
แค่นี้ก่อนครับผม
คนทำเป็นนี่จะบอกว่าง่ายมากเลย
เท่านี้ก่อน